โอ้โหเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยป่านั้นมันมาทางนี้เนาะ
ไหลป่าเด้อ
ทิปไป
เนย
หน่วยใหญ่
โอ้น้ำหางมา
อืม
มาเมื่อเช้านี่ขึ้นหลายเติบเลย
ก่อนช่องช่องเย็บนะน้ำทั้งเมื่อแดงนะ มันก็รูดออกมาพี่ละป่าทุกคนจังคือ
น้ำมันไหลลงมาป้าถอเนาะ มานอยู่บ่ลำนี่
เฮ้ย
เสย
เจ๊จ้ะ พักก่อนจ้ะ
โอ้ยขาดจะลุงฟันพดเนาะ
อันเว่มันทางนี้มันเมียนสนามเดียวปะติง
เฮ้ย
ได้มันบ่
อันนี้น้ำไปอันนี้ไปถึงค่ะ ยืนนี่จะได้ยืน
ป่ากูก้อน
ในโบน
เออป่าบอนใช่
อืม พุทพุทพุทเนี่ยไปจิ้มลงจิ้มลงดอก ขามันชื่อนะขามันสั้น
ฝนตกลิ่นลงมาเนาะคือราคาเนาะ
เออจากจากคือคือ
ป่ายังมีเข้าพี่น้องเอ้ยยกไปเรื่อยๆซะก่อน เบิ่งมุมหุ่นละ
ป่าท่านได้มาเนาะ
เพิ่นปู ต้นมะพร้าวอยู่ ทางพุนก็ได้ ทางพีเอายกจะลุงเอาทางผีนั่นนั่นดีนะ
นั่น
มาแล้วได้หนึ่งตัวนะปลายังนะ ปลาสูดน้อยบ่
ปลาสุกน้อยเนาะ
นั่นมาแล้วเด้อผู้ส้มเด้อท่านผู้ส้มเด้อ มันบอนมาอยู่ป่ามันจะถืออยู่ได้นี่
เอามึงชีวิตแล้ว
มาหนึ่งชีวิตเลยเด้อ ฟังผุนกับปูต้นมะพร้าวสวนกล้วยพร้อมกล้วยด่างก็มี เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสนใจก็ได้ กล้วยด่างก็มี ฟังทั้งพ้นกับสะพานข้ามบ้านขุนแคนสวยงามเด้ แลนด์มาร์ค
พ่อมา
นี่ได้ได้หลายกว่าบาทเมื่อกี้เด้อ เมื่อกี้นี้ได้บาท
โอ้โห
เนยเนย
สุดยอดเลย
เอา
โอ้
มาบาทนี่ เข้าท้าละอยู่หม่องนี้นี่
ทำขังไหวเนาะ
โอ้
ไม่ขังก็แล้วแต่
บ่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แต่อยู่ในสามันยังเอาแหคุณตึกเนาะจริง
ถ้า
ป้ามาแล้วนี่
มัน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  โอ้โหเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยป่านั้น
เอาเลยเซอร์
วิธีอีสานนะมึงดูบ่ได้เก็บดื้อ
ฮะยืนไม่ได้แล้วมันเป็นขี้ตุก
นิ้วนี่
ฉันก็มองคนเดียวก็จริง
แม่นเหรอแต่จะอยู่หันล่ะ
มองมันออเนาะ
ก็ไปยืนอยู่หันเราดิขี้ตุกเลิกเลย
ปลาชิวมกคือตู้เก่ง
อืมแต่ซิ่วตัวหนึ่ง
เย่มันก็ยวบลงเลยแล้วเนาะ
สองสองซิ่วอะ
โอ้ยน่าเป็นแน่
ไปพูด
เขาอีกไหม
บ่ลาบอีกแล้วบ่
เขาอีกไหม
โถงมันหลายเนาะ
มันใช่หมอยได้ปะนี้สึ
โอ้เห็นเลยไป
ฟังคนเดียวก็จริง
เฮาโห่โพดเมื่อกี้นี่
มันอะไรมันนะคุณ
ว่ามันโคตร
เยอะซื้ออยู่เยอะซื้ออยู่ก็เคยเลย
เงี้ยมาไหลมาได้
บอกว่าแกล้งเพิ่นมาทางผีเนาะ
ไหลป่าเด้อพูดไหลป่าก็มีบัดนี้
เอาไปรู้บัดนี้
ไหลแล้ว
มันก็จวดมาเลย
งอสะ
เอาเบิ้งสีปลาย
นั่นแหละนั่นแหละจริง
เนยเนย
โอ้ย
นั่นนั่น
แม่นความอีหลีเลย
เบิ้งสีนะเนาะ
ไหลป่ามาก็เป็นบัดนี้
งับของลงไป
อ้าว
รอดลูกปากกระบอกทั้งเบิดเด้อ ปากกระบอกได้คนเอ้ย
โอ้
นี่ นะ เอ้ยกินกัน
ป่ากระบอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
กินกัน ถ้ากินเนื้อแล้ว อาหารที่ไม่ได้นะ ทอด เออ
เล่นก็รถไปเฮ็ดงาน
ไหน เขาไปอุดร ไม่แม่นไปอุดรเขาไปเอ่อ เจ็ดมัน ชมมันบ้องกับซ่า
ประตูตึกเดี๋ยวนี้ระเบิดน้ำละลาย
โอ้ยบางนั้นเนาะไม่ได้อยู่
ไม่ใช่
เบิ่งมุมนี้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
น้ำมาก
บาทนี้นี่สิเป็นจังได
ไม่
โอ้เตะพลามาแล้วบ่
เดี๋ยวยังเห็นยังไปที่บอก
นี่ได้จะจู่ด้วยพี่น้อง
โอ้ยเจ้าต้องมาไหลอีดอน
โอ้ยแต่มีซื้อโคตร
พี่ร้อน
เบิ่งเด้อวิธีไหลป่าของเรานะ พูดพูดว่านมาพูด
เอาแบบว่านี้นะ
พูด พูด
มันบ่โดนอ๋อที่ละ
ย่อติมันนี่
แตกบลาด
เด้อดอน
หมดเท่านั้น
จัดมี
ดอนเอ้ยมันมีมาได้
โอ้มันฉลาดแล้วมัน
โอ้มันหูจักเลยเอสเธอแรกละ
ไปเยี่ยมมึงหน่อไม้ก็อ๋ออยู่บ่
โอ้บรรยากาศแดดเริ่มออกแล้วครับ น้ำ
เยี่ยมมึงหน่อไม้อยู่นี่ละ
ค่อนข้างเยอะนะครับไหลมาน้ำแรงอยู่นะครับ เออ มันมันเทิง มันอยู่บกเทิงบก
ได้ไปที่